กล้วยน้ำว้าจ้า อันนี้แช่เย็นไว้เด้อจ้า บ่ให้มันสุกหลาย ก็สุกพอประมาณนี้ ถ้าสุกกว่านี้มันสิเป็นน้ำตาลจ้า กินห่ามๆ ถ้าอยากได้ประโยชน์จากกล้วยน้ำว้าก็ต้องกินห่ามๆ นะคะ ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้า ทดแทนสารอาหารได้ทุกอย่างจ้า กินกล้วยห้าลูก แทนกับข้าวมื้อหนึ่งได้เลยจ้า นี่คือประโยชน์ของกล้วยน้ำว้า หรือจะกินก่อนอาหารมื้อละสองลูก ก็ลดน้ำหนักได้ เพราะว่าเราสิกินข้าวน้อยลง กล้วยน้ำว้า กินเข้าไปมันสิเป็นน้ำ แล้วก็เป็นสารอาหาร เข้าสู่ร่างกายได้ง่าย ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้าจ้า ประโยชน์มากมายเลยค่ะ กล้วยน้ำว้าก็เฮ็ดอิหยังได้มั่ง กล้วยน้ำว้าเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่าง กินสุกกินดิบก็ได้ เอา กินสุกก็อย่าสุกมากเด้อจ้าพี่น้อง สุกพอห่ามๆ ถ้าสุกหลายก็สิเป็นน้ำตาล ถ้าสุกหน่อยก็เป็นอาหารและโปรตีนอย่างดีเลยจ้า เฮาก็นี่ วิธีเก็บก็ต้องตัดเป็นลูกๆ ก็ได้ เข้าตู้เย็น สิได้กินได้นาน พอสุกห่ามส่ำนี้ก็ตัดตัดตัดเป็นลูกๆ เอาฟอยล์ห่อก็ได้ หรือว่าจะเอากระดาษห่อ บ่ให้มันดำ อันนี้มันดำแล้ว เฮาก็เฮ็ดตามนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ดำก็กินได้ แต่ข้างในก็ยังดี แต่อย่าเอาสุกเกินไป ห่ามเกินไป เอาฝาดๆ หวานๆ นี่จักหน่อย นี่ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้าเด้อค่ะเด้อ ประโยชน์มากมายเลยจ้า หากินเด้อ ผู้ใดอยากลดน้ำหนักก็กินกล้วยน้ำว้า ก่อนนอนสองลูก บ่ต้องกินข้าว ลดน้ำหนักได้แน่นอน ผลไม้ทุกอย่างก็มีประโยชน์เด้อจ้าพี่น้อง แอปเปิ้ล สาลี่ ส้ม ที่บ่มีสับปะรดน่ะ กินหลังอาหาร ผลไม้ทุกอย่างกินก่อนอาหารได้จ้ะ เป็นหยังจั่งว่าให้กินก่อนอาหาร จะไปดูดซับ ไปดูดน้ำในร่างกายเฮา ไปปรับสมดุลในร่างกายเฮา เฮาก็สิกินข้าวน้อยลง ระบบขับถ่ายเฮาก็ดี นี่แหละประโยชน์ของผลไม้ทุกอย่างมีประโยชน์เบิดจ้า ขอบคุณนะคะที่มารับชมเรื่องกล้วยๆ จ้า และผลไม้ กินยังไงถึงมีประโยชน์ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ซอยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง